โอ้คนบ่ คนบ่เคยเก็บคนบ่เคยเก็บ
จืด คันลมมันบ่คุ้มค่าเก็บเด้อ
เอ้ย สาวสาวมีลูกอมบ่ สาวมีลูกอมบ่ นั่นเอาให้เพิ่นจักจักจักหน่วยแน่นี่เอาให้เพิ่นไปฝากหลานเพิ่น นั่นแหละเอาไปเพิ่นจักหน่วยแน่
ใช่ไหมเจ็บได้พ่อขวดปะ ได้พ่อครับเบียร์ขวดหนึ่งวะ บอกนึกว่าจะได้เจ็บเลยเขา
โตโตนี่เอาไม้ทั้ง ต้องกันไหน
เอาไหนดูหน่อยดูดูดูเสียวิหน่อยทำไมมันอะไรได้เยอะขนาดนั้นน่ะนั่นน่ะห่ออะไรนะ
มันต้องจริงสี่สิบต้องเก็บมันตั้งแต่ไหนเนี่ย
ไหนไหนไหนทำไมมันได้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้ยคาละพึก
ไม่มีใครอยากได้สบู่ครับไม่มีใครอยากได้สบู่ครับ เย็น เย็น
โอ้
เย็น
คือว่า
เย็นเย็น ยังยังว่าจะผสม
วันแบบนาทีมาโหดหน่าไหมเนาะ
แบบแบบ
พ่อได้เกียร์คนวันนะ
โอ้โนแมนนะ ฮะยังพอได้ผสมเกล็ด
เออ
พอได้ผสมเกล็ด เข้าแล้วว่าเสีย
เอา
ตัดเอาเด้อ
เก็บน้ำแข็ง นี่ครับเก็บน้ำแข็ง
คน